ฝ่าบาท ข้าหูฝาดหรือเปล่า ท่านกลายเป็นสาวกของพุทธะ ไม่น่าเชื่อ ข้าควรยกเลิกการเดินทางของข้า ทำไมท่านทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ ทำไม ท่านถึงละทิ้งความรับผิดชอบหน้าที่ของกษัตริย์มันจึงสูงส่งนัก หน้าที่ของท่าน คือขยายแคว้นมคธ ให้กลายเป็นอาณาจักร
ข้าน่ะรู้หน้าที่ ของข้าดีท่านกูรู
ดูเหมือนว่า พุทธะจะมีอิทธิพลต่อท่าน เขามีพลังการสะกดจิตเหมือนกับพ่อของท่าน ท่านก็ถูกสะกดจิตด้วย
ได้โปรดอย่ากล่าวหาพุทธะอีกเลย
ฝ่าบาท มันคือความจริง พุทธะพูดถึงหลายสิ่งหลายอย่าง ที่สร้างคำถามมากมาย แต่ว่าไม่มีคำตอบ
เช่นอะไร
โลกนี้เป็นอมตะหรือว่าไม่อมตะ จักรวาลมีขอบเขต หรือไร้พรมแดน ร่างกับวิญญาณรวมกันหรือแยกกัน จิตของเรายังคงอยู่หลังจากที่เราตายแล้ว หรือไม่คงอยู่กันแน่
ข้าจะไม่ตอบคำถามพวกนี้หรอกท่านกูรู ท่านตั้งมันด้วยสติปัญญาของท่าน แต่พุทธะไม่เคยให้ความสำคัญ กับเรื่องพวกนี้ในการเทศน์
ถ้าพุทธะไม่มีคำตอบให้ กับคำถามเหล่านี้ แล้ว เขาเทศนาเรื่องอะไรกันแน่ การเทศของเขามันดีกับเราตรงไหน
พุทธะบอกให้ควบคุมกายและควบคุมลมหายใจ และพยายามเข้าใจอารมณ์อันมากมาย ที่พยายามทำร้ายใจของเรา เอาชนะ ความเศร้าและความโกรธ อยู่อย่างเข้มแข็งและมุ่งมั่นผ่านช่วงที่ทุกข์และสุขของชีวิต พุทธะไม่ได้บอกให้หันหลังให้ชีวิต เขาสอนให้เราอยู่อย่างมีสติ
ข้าคิดว่าท่าน กำลังมุ่งสู่ความพินาศ ท่านเป็นนักรบ แต่พูดจาเหมือนบัณฑิต
นักรบและพราหมณ์ ถูกสร้างให้แตกต่างโดยมนุษย์เช่นกัน ข้าพบความสงบกับคำสอนของพุทธะ
ฝ่าบาท หากท่านต้องการความสงบ ข้านะ มีคำแนะนำหลายประการให้ท่าน
ท่านมีแต่ทำให้ข้าร้อนใจ แล้วท่านจะทำให้ข้าสงบได้ยังไง เพราะท่านแท้ๆจึงเป็นเหตุให้พ่อของข้าต้องตายไป ท่านรู้ไหมทุกครั้งที่ข้าหลับตา ข้าเห็นพระเจ้าพิมพิสาร จ้องหน้าข้าอยู่ตลอดเวลา กลางคืนข้าไม่ได้นอนกลางวันข้าไม่ได้สงบ
ขออภัยเถิดฝ่าบาท ข้าเป็นพราหมณ์ และข้าไม่กลัวที่จะพูดความจริง เหตุผลของเรื่องนี้นั้น ไม่ใช่การตายของพ่อท่าน แต่เป็นเพราะเทวีอมราปาลีบวชเป็นภิกษุณี
ท่านกูรู
ดูเหมือนว่า นี่คือสิ่งที่พุทธสอนท่านมา ชาวเมืองมคธต่างคาดหวังในตัวท่าน แต่ว่า ท่านกลับดูหมิ่นข้า แต่ไม่เป็นไร ข้า พร้อมจะรับมันอยู่แล้ว
ฝ่าบาท ข้าแปลกใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของท่าน ทำไมดาบของอาชาติศัตรูถึงถูกเก็บเข้าฝัก โดยไม่ดื่มเลือดของศัตรูล่ะ
ตัวข้านั้นไม่ลังเลเลยที่จะฆ่าท่านกูรู แต่ถ้าข้าทำแบบนั้น เท่ากับข้าดูหมิ่นพุทธะ
แต่ท่านกูรูขึ้นเสียงกับท่านนะ
ไม่ว่าใครจะพยายามยั่วยุแค่ไหน ข้าจะไม่ใช้ความรุนแรงอีกเด็ดขาด ข้าจะเดินตามทาง ที่อาจารย์ของข้าชี้ให้